คุยกันต่อในคมชัดลึกนะครับถึงระเบียบใหม่ของกกตว่าในการรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อจะนำไปสู่การยุบพรรคเมื่อสักครู่ได้คุยกับอาจารย์ณรงค์เดชมองในทางวิชาการแล้วมันก็ยังมีช่องโหว่เหมือนกันที่ทั้งดึงได้แล้วก็เร่งได้นะครับตอนนี้จะคุยกับนักการเมืองบ้างเขามองระเบียบนี้อย่างไรคุณนิกรจำนงครับสสบัญชีรายชื่อและผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาอยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับคุณนิกรครับ
สวัสดีครับคุณวรวิทย์ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเชิญครับ
ครับ ครับคุณนิกรมองยังไงครับรู้สึกว่าหนาวสั่นมากขึ้นไหมครับพอเห็นระเบียบนี้มันจะติดเทอร์โบเหมือนที่อาจารย์สมชัยบอกไหมครับ
เอ่อผมเองเนี่ยนะครับก็คือว่ามันเป็นหลักการของผมเลยก็คือว่าผมจะไม่เป็น กรรมการบริหารพรรคอีกต่อไปตั้งแต่วันนั้น
เอาตัวรอดเลยคุณนิกรโอ้โห
แล้วผม คือคือคือมันอย่างนี้ครับมันเป็นความเจ็บช้ำมากเลยเพราะว่าเราถูกแขวนแล้วก็ผมเคยคุยกับคุณจตุรนต์นะครับจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยเขาก็เป็นเป็นเพื่อนกันแล้วก็คุยกันว่าอ๋อย
ครับ
พวกเรานี่มีชีวิตเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราจะไปเป็นกรรมการบริหารพรรคเลยเพราะว่าเราทำอย่างอื่นไม่เป็นเราทำเป็นแต่การเมืองอย่างเดียวนะครับทีนี้ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนช่วงพรรคชาติไทยถูกยุบเนี่ยมันมันมันเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจมากนี่ผมยืนอยู่ขณะนี้ที่หน้าพรรคนะครับแล้วก็มันอยู่ใต้ป้ายที่ผมทราบว่าข้างในเนี่ยเป็นป้ายของพรรคชาติไทยนะครับทำด้วยหินแกรนิตสีดำท่านบรรหารเป็นคนมาทำกันกับผมตอนนั้นที่อยู่เป็นผู้อำนวยการพรรคแล้วก็ค่าป้ายตั้งสามแสนกว่าเนี่ยคุณเอ่อ คุณบราวิทย์ครับ
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าพอถูกยุบเนี่ยนะครับวันที่ถูกยุบเนี่ยผมเห็นน้ำตาท่านบรรหารคืออย่างนี้ท่านให้ผมเนี่ยเอาเอาผ้าดำนะครับ เอ่อเอ่อ ผูกเป็นเหมือนกับเหมือนเหมือนกับนั่นแหละแล้วก็ปล่อยคลุม คำว่าพรรคชาติไทยนะครับปล่อยคลุมลงมาแล้วก็ผมเห็นน้ำตาท่านบรรหารเพราะว่าแล้วผมเองเนี่ยบอกท่านวรวิทย์ว่าผมมาอยู่พรรคชาติไทยเนี่ยใจผมก็คือว่ามาอยู่พรรคที่
อืม
ตั้งใจว่าผมไม่ชอบย้ายพรรค ให้เขาตายก่อนพรรค
อืม
ไม่ใช่พรรคตายก่อนเราก็กลายเป็นว่าเมื่อประมาณสามสิบสามสิบห้าปีสี่สิบปีพรรคก็ตายก่อนผมอีกก็คือถูกยุบแล้วก็มันมันมันบอกไม่ถูกเลยทีนี้สมาชิกของเราเป็นล้านตอนนั้นหายหมดเลย
อืม อืม
นะครับแล้วก็คุณท็อปก็โดนแขวนผมก็โดนแขวนท่านบรรหารถูกแขวนคุณกัญจนาถูกแขวนถูกแขวนหมดเพราะกรรมการบริหารเราโดนหมดนะครับทีนี้ประเด็นเรื่องการต่อสู้ตอนนั้นอ่ะ มันเกิดจากทวนอีกทีที่เราเรารู้สึกว่าเราเราผิดหวังมากและเราน้อยใจมากคือเราต่อสู้ผมเนี่ยเป็นเป็นผู้จัดการเรื่องเรื่องข้อกฎหมาย เราถูกหาว่า รองรองเลขาธิการพรรคเนี่ยไปซื้อเสียงโดยผู้หญิงสามคน
อืม
ทีนี้พอรันกันไปปั๊บเนี่ยกกตชักใบแดง นะครับพอกกตชักใบแดงปั๊บมันก็รันไปแล้วก็เราก็สู้นะครับปรากฏว่าผู้หญิงสามคนที่ว่าเขาเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่ากองทุนหมู่บ้าน
อืม
ไม่ได้เกี่ยวเขาไม่รู้จักกับรองเลขาธิการพรรคเลยตอนนั้นเราก็สู้คดีนะครับพอสู้แล้วเนี่ยกกตก็บอกว่าคุณไปร้องที่อัยการเราก็ไปอัยการสูงสุดผมจะทำคดีนะครับพอไปยื่นอัยการสูงสุดบอกว่าไป ชั้นนี้ไม่ได้หรอกต้องไปที่ ที่ศาลเลยนะครับเราก็พยายามจะชี้แจงต่อศาลปรากฏว่าตอนที่ศาลตัดสินท่านว่าอย่างนี้ครับ
ครับ
เรื่องนี้แล้วมันจะมาเข้าประเด็นที่ที่เรากำลังพูดอยู่ เรื่องนี้กกตเขาเป็นองค์กรอิสระ เขาตัดสินมาแล้วเนี่ยนะครับคือเขาชักใบแดงตอนหลังเนี่ยคดีนั้นน่ะตำรวจก็เห็นว่าไม่มีมูล
อืม
อัยการก็ถอดไม่มีมูลก็คือไม่เป็นความจริงแต่ใบแดงมันออกไปแล้วคุณววิทย์
ครับ
เขาก็เลยยุบพรรคไปเลย
อ่า
ทีนี้กลายเป็นว่าทำผิดก็ไม่ได้นะประเด็นที่กกตมาสรุปเนี่ยจะไปบอกว่าไปขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวตั้งต้นและความเป็นองค์กรอิสระเนี่ยมันจะนำไปสู่ปัญหาดังนั้นเนี่ยความเห็นผมเนี่ยการยุบพรรคจริงๆแล้วอย่างที่บอกแล้วว่าเรากรรมการบริหารสี่ห้าคนโดนหมดใช่ไหมครับแต่ว่าสมาชิกเราเป็นล้านเนี่ยหายไปหมดเลยเลยทั้ง
อืม อืมอืม
พอเป็นพรรคที่ตั้งมาตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ดมันสลายไปความเป็นสมาชิกมันไม่เป็นธรรมดังนั้นเนี่ยระเบียบเนี้ยตั้งแต่ต้นเลยผมไม่เห็นด้วยการยุบพรรค
ครับ อืม
เพราะมันเป็นเรื่องของสมมติว่ามีการกระทำจริงเนี่ยมันเป็นการกระทำของบุคคล
แล้ว ครับ อืม
นะครับไอ้นี่ของเราเนี่ยไม่ผิดด้วยแต่แม้ว่าผิดก็เป็นการกระทำบุคคลมันไปกระทบกระเทือนกับพรรคไม่ได้เราไม่เห็นด้วยครับ
อืมแล้วแล้วแล้วพอออกระเบียบใหม่มา คุณนิกรมองยังไงในแง่ของกระบวนการขั้นตอน มันจะยิ่งทำให้การยุบพรรคเกิดขึ้นง่ายขึ้นอีกไหมครับ
มันมันเร็วขึ้นง่ายขึ้นมันต้องภายในเจ็ดวันภายในสามสิบวันแล้วก็ต่อได้อีกสามสิบวันมันเดิมเนี่ยมันเป็นโดยเร็วนะครับทีนี้ผมเห็นว่าการจะไปอ้างว่าเพื่อมันมีระเบียบนะที่จะช่วยเหลือประชาชนเอ่อมันเป็นระเบียบที่ว่าออกมาเพื่อว่าเวลาเรายื่นอะไรต่อต่อหน่วยราชการต้องทำให้เร็วนั่นมันเป็นการให้เป็นคุณกับประชาชนคุณราวิทย์
อืม อืม
แต่ประเด็นเนี้ย มันไม่เป็นคุณมันเป็นโทษ
ให้ยุบเร็ว
มันเป็นโทษกับสมาชิกพรรคที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ดังนั้นเนี่ยผมเห็นว่าการจะอ้างว่าเพื่อความรวดเร็วในการปฏิบัติการเนี่ยนั่นเพื่อทำให้ประชาชนได้รับผลผลดี
เออ อืม
อันนี้ไม่ถูกต้องผมไม่เห็นด้วยครับ
อืม ไม่ ไม่เกี่ยวว่ามีพระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม แล้วกกต.จะต้องไปออกระเบียบเพื่อยุบพรรคให้เร็ว ไม่ได้เป็นคุณอะไรกับประชาชนเลย เท่าที่คุณนิกรมีประสบการณ์ผ่านมา
คือคือเรื่องนี้เป้าหมายของกฎหมายฉบับนั้นเนี่ยเพื่ออำนวยความสะดวกหรือเพื่อประโยชน์ของประชาชน
ครับ
แต่ตรงนี้การยุบพรรคที่เราความเห็นเบื้องต้นที่ว่าพรรคไม่ควรถูกยุบเพราะเป็นพรรคเป็นของกรรมการเป็นของประชาชนเป็นของสมาชิก ถ้าใครไปทำผิดก็คุณผิดที่คนนั้นคุณก็ไม่ว่าคนนั้นเนี่ย
อืม
จากการใครผิดก็ตีคนนั้นไม่ใช่ว่าผิดแล้วเนี่ยเผาทิ้งทั้งห้องเลยแบบนี้ไม่ถูกนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้จะมาอ้างว่าเพื่อความสะดวกของประชาชนเพื่อความรวดเร็วเนี่ยไม่ใช่เพราะเป้าหมายไม่ใช่เป้าหมายเนี้ยไม่ใช่นำไปสู่สิ่งที่เป็นบวก
อืมอืม ไม่ใช่
ดีกว่าสมาชิกพรรคกลายเป็นว่า
ครับ
ไปไปไปทำลายพรรคและความเป็นสมาชิกเขาหายไปผมไม่เห็นด้วยว่าว่ามันผิดตั้งแต่ หลักการเบื้องต้นมาแล้วจะมาอ้างว่ากฎหมายฉบับนี้มาบังคับตรงนี้ไม่ได้
ครับ เนี่ยพอพอพอคุณนิกรพูดรวมถึงหลายๆคนที่ติดตามเรื่องนี้ก็มองว่าเอ๊ะมันมันจะกลายเป็นเครื่องมือในทางการเมืองหรือเปล่าเพราะว่าในทางกฎหมายหลายๆคนก็มองว่ามันก็ไม่ควรจะยุบถ้ามันไม่สุดไม่ถึงแบบมีพฤติการล้มล้างการปกครองจริงๆแล้วคุณนิกรตีความถอดนัยยะของระเบียบฉบับนี้ยังไงมันจะกลายเป็นชนวนระเบิดสำหรับบางพรรคในจังหวะที่เขากำลังแข่งขันกันไหมครับตอนนี้
ไม่เห็นด้วย คือ มันเป็นเรื่องที่ไปประกาศทีหลังก็ได้นี่มันเป็นช่วงเลือกตั้งพอคุณออกแบบนี้ผมคิดว่ากกตจะเป็นตำบลกระสุนตก
อืม
ถ้าหากว่าเกิดมีการร้องกันมีการทำอะไรเขาว่าโทษอ้าวคุณมันเหมือนกับเรื่องการตอนนั้นเนี่ยที่ที่ไปทำแล้วมันทำให้ความเสียหายไอ้การ ออนไลน์การขานขานไอ้คะแนนออนไลน์
อ่าไม่ไม่รายงานผลเรียลไทม์
ที่ไปยกเลิกเสียไปยี่ไม่ใช้เงินยี่สิบล้านแต่ว่ามันทำให้คนมองในแง่ลบไงผมว่าไม่ ไม่คุ้มสมมติว่างานนี้มีเจตนาดีจะเอาตามกฎหมายที่ว่าการดำเนินการทางด้านการยุติธรรมเนี่ยแต่สิ่งที่จะได้เนี่ยตอนนี้เขาเริ่มเหล่แล้วเขาเริ่มมองแล้วมันเป็นการได้ที่ไม่คุ้มเสียถ้าถ้ามีเจตนาก็ก็ผิดแต่ถ้าไม่มีเจตนาก็เสียหายความเห็นผมผมเนี่ยกับกกตผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่งานเนี้ย
อืม
มันจะไปทำตอนนี้ทำไมเขาก็เล็งดูแล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยมันมันมันจะกลายเป็นถึงไม่เป็นเครื่องมือก็กลายเป็นเครื่องมือถ้าผมเปล่า
อืม คือคือก็รู้อยู่แล้วว่าสังคมเขาจับจ้องในการทำหน้าที่ของกกตช่วงนี้มากเป็นพิเศษก่อนหน้านี้มายกเลิกการรายงานผลแบบเรียลไทม์ยังจะมาเจอเรื่องนี้ให้คนเขาตั้งข้อสงสัยอีกว่าเอ๊ะติดเทอร์โบกำหนดกรอบระยะเวลาเพื่อจะเร่งเพื่อจะเป็นเครื่องมือไปยุบพรรคการเมืองไหนหรือเปล่ามันก็ยิ่งถูกตั้งคำถามว่าการเลือกตั้งมันจะสุจริตยุติธรรมภายใต้การกำกับดูแลของกกตหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ ผมมองว่าเป็นการตัดสินใจถ้าจะอ้างเหตุตามนั้นที่กล่าวถึงเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกผมก็แย้งว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรต่อประชาชนที่เป็นสมาชิกพรรค
อืม อืม
นะครับกกตที่เป็นฐานะนายทะเบียนต้องดูแลพรรคการเมืองไว้อย่างเต็มกำลังความสามารถไม่ใช่ว่า
จ้องจะยุบ
คล้ายๆเขามองกันอย่างนั้นได้แต่ทีนี้มาพอมาเกิดช่วงนี้มันก็ถูกมองว่าเป็นแบบนั้นได้เลย
อืมอืม
เสียหายที่เปล่าๆนะครับ
ครับ ครับคุณนิกรสุดท้ายถามถึงไทม์ไลน์หน่อยครับล่าสุดนายกรัฐมนตรีพูดว่าน่าจะยุบต้นเดือนมีนาคมแล้วก็เป็นไปตามกรอบการเลือกตั้งที่กกตกำหนดไว้คือเจ็ดพฤษภาคมแต่ทีนี้เรื่องการแบ่งเขตว่าตกลงนับรวมคนที่มีสัญชาติหรือไม่มีสัญชาติศาลรัฐธรรมนูญบอกเดี๋ยวจะวินิจฉัยให้วันที่สามมีนาคมคุณนิกรมองไทม์ไลน์มันจะสะดุดอะไรมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นได้ไหมครับหลังจากนี้
มันมันมัน มีปัญหา ผมผมดีใจที่ได้วันที่สามผมเชื่อว่าจะเหมือนเดิม
อืม
เพราะว่าถ้าไม่เหมือนเดิมมันจะมีปัญหาตามมาเยอะคุณวรวิทย์
ครับ
ไอ้ชุดที่ผมเป็นเนี่ยสสปัจจุบันนี้ชุดเอ่อเอ่อสภาชุดที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็มาจากการกำหนดเขตแบบนี้
อ่าก็ก็รวมคนไม่มีสัญชาติเข้าไปด้วย
ทีนี้ ถ้า ใช่แล้วถ้าหากว่าไปตัดสินว่าผิดอ้าวแล้วที่ผมเป็นสสมาแล้วแล้วมันจะมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันอาจจะเป็นโมฆียะมันคือมันวุ่นไปหมดแล้วก็โดยหลักการในเชิงเอ่อตรรกะ
เออ
เราคนที่เป็นคนต่างด้าวซึ่งในนั้นมีคนที่พร้อมจะเป็นคนไทยคือเขาทำทำบัญชีที่จะเป็นคนไทยอยู่นะครับ เราแม้ว่าคนต่างด้าวความเป็นรัฐความเป็นสภาจะไม่ดูแลเขาหรือ
อืม
ผมดูว่าเราต้องดูแลหมดยกเว้นนักท่องเที่ยวเท่านั้นแต่คนที่มาอยู่ในประเทศไทยที่มีทะเบียนบ้านแม้ว่าเป็นคนต่างด้าวเนี่ยเราไปอยู่ต่างประเทศผมเป็นคนต่างด้าวรัฐบาลของอเมริกาที่ผมอยู่ก็ต้องดูแลผมถูกไหม
อืม แต่เขาไม่เป็นเขาไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งครับคุณนิกร
ดังนั้นเนี่ย เขาเขาไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วแล้วทีนี้ถามว่าเราจะคัดเขาออกไปถือว่าเขาไม่มีตัวตนเนี่ยผมเห็นว่ามันต้องรวมด้วยความเห็นผมเนี่ยแต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
อืมอืม
ดังนั้นผมเชื่อว่ายังไงก็ตามจะยืนตามเดิม
คือคิดคิดว่าศาลจะยืนตามเดิม
หรือว่าแม้แม้ ครับ
ตามที่กกตแบ่งเขตไปแล้วไม่มีปัญหาอะไร
แม้ว่าผม ไปแล้วเพราะชุดชุดของผมก็เป็นแบบนี้
ครับ
แล้วคุณจะไปตอบคำถามตรงนั้นว่าแล้วชุดที่แล้วจะทำไงอ่ะ
ที่ผ่านมาเออเออ
มันผิดมาอีกอันก็คือว่า แม้ว่าจะมีปัญหาก็เป็นบางเขตเท่านั้นเอง
ครับ
แม้แม้ว่าจะตัดสินอีกแบบก็เป็นดังนั้นผมเชื่อว่ากกตก็เดินหน้าเคาะ
คือถ้าถ้าศาลบอกว่ามีปัญหาเฉพาะจังหวัดที่มันทำให้สสมันเปลี่ยนแปลงตามจำนวนประชากรได้เนี่ยก็ไปแบ่งใหม่
อย่างละนองเนี่ย ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ไปแบ่งใหม่ก็แค่แค่ก็แค่นั้นเองแล้วอย่าง
ก็จะไม่กระทบกับ
ละนองเนี่ยไม่ต้องแบ่งเพราะมีสสคนเดียวจะกระทบอะไรหรอ
เออ เออ
ครับ
แล้วก็ไม่กระทบกับไทม์ไลน์ในการเลือกตั้งทั้งหมดด้วยถูกไหมครับ
ไม่ไม่กระทบไม่กระทบ
อ่ะโอเค
ผมเชื่อไม่กระทบครับ
ไม่มีอะไรน่ากังวลได้ครับขอบคุณมากครับคุณนิกรครับ
ด้วยความยินดีครับคุณโอริสครับ
ครับคุณนิกรจำนงครับสสบัญชีรายชื่อและผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาอาจารย์